เอ้า ยังไม่ถูกอีกเหรอเนี่ย โอ๊ยหงุดหงิดแล้วนะ ยิ่งหิวอยู่ เอาแล้วใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนั้นอะ
อ๋อ นี่เหรอ นี่คือข้าวต้มข้าวกล้อง
ฮะ ข้าวอะไรนะ
เอาล่ะ จะขายของแล้วนะ ข้าวต้มข้าวกล้องหอมมะลิตรา Sipso เนี่ย ผลิตจากข้าวกล้องหอมมะลิคุณภาพพรีเมียม ที่ปราศจากสารเคมี สามารถเก็บได้นานถึง 2 ปีโดยไม่ต้องแช่เย็น
เน่ มันจะไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ
ไม่เวอร์แน่นอน เพราะเรามีการรับซื้อผลผลิตจากชาวนาโดยตรง และนำมาผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยระบบ Sterilize สามารถทำให้บริโภคได้อย่างมั่นใจ
<laughs> อร่อยเนาะ
ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีการออกแบบมาสุดเก๋ ให้สามารถเปิดทานได้ทันที เหมาะมากสำหรับการพกพาไปที่ต่างๆ หรือถ้า work from home อยู่บ้าน จะอุ่นร้อนสักหน่อย ใส่ไข่ใส่ซอส ก็อิ่มอร่อยไม่แพ้กัน
ซื้อที่ไหนอะ
วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ราคาเพียงแค่ 22 บาทเท่านั้น สนับสนุนสินค้าคุณภาพ เพื่อส่งต่อรอยยิ้มให้เกษตรกร และส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนที่คุณรักนะคะ ข้าวต้มข้าวกล้องหอมมะลิ ต้อง Sipso